หน่อย
F35 ราชนนท์
<coughs> ค่าย
ราชนนท์
ไฟนี้ซ้อมมากี่วัน
ก็เกือบเดือน
ซ้อมอยู่ที่
ราชนนท์
ก็อยู่ที่เดิมมีใครช่วยเป็นผู้ป้องซ้อมบ้างตอนนี้
เพื่อนพี่
ตอนนี้เราอายุ
19
สูงเท่าไหร่ครับ
170ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
66ครับ
มวยสไตล์
ครบเครื่อง
วันนี้เราต้องเจอคู่ปรับเก่านะยอดนาที วันนั้นเจอที่ราชดำเนินเป็นไงวันนั้น
ก็แพ้คะแนน
ไปแพ้แบบไหนวันนั้นเบียดกันหรือว่าขาด
เบียด
ไปพลาดใช่ไหมวันนั้นต่อยกันเวท 122วันนี้ต่อย123เนาะ
122
เลยมาล้างตาช่องเจ็ดสี คิดว่าวันนี้เอาคืนได้ไหม
เอาขึ้นได้
มั่นใจ เขามวยสไตล์
ฝีมือ
วันนี้ต้องแก้มือกันที่นี่นะเมื่อเช้าสอบหนักยางเป็นไงบ้าง
ครับ ตอนหนึ่ง
ก็มาเกินปอนด์หนึ่งก็เดี๋ยวมาวิ่งยืดเส้นยืดสายร่างกายตอนนี้
100%
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พร้อมมาล้างตาที่นี่เอาชนะคืนเนาะคุมมากี่กิโลไฟนี้
5 โล 6 โล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
60
คนจังหวัด
บุรีรัมย์
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็เป็นกำลังใจนะครับคว้าแชมป์
วันนี้คู่ที่2ช่อง7นะขอให้โชคดี